อ่ะให้อยู่ตรงนี้เหรอ
น้องไปเข้ามุมไหมล่ะ
ข้างบนไม่อยู่เหรอ
ไม่ก็ให้เขามอบของให้พี่ก่อนไง ให้ให้บ้าน อาร์ตกันหลบไปหน่อยเดี๋ยวให้บ้านเขา เฮ้ยเจ้าอีไปไหนอ่ะ
มันมันย้อนมันย้อนแสง
เอาไปพูดถึงน้องเนี่ย
ชา ชา
มืดมากเลย
เอาเหรอ เอาเหรอ ชาดูเหนื่อยจัง
ขับรถมาสิ
ชาให้พี่
พี่ไม่มีมือถือแล้ว
เอ้า
ท้าทายเลย
ได้เลย
มันมันย้อนแสง
แล้วก็ต้องแสดง
มาวันนี้
ต้องเนี้ย มาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะ service ตรงนี้เลยไหมอ่ะ
ได้ข้างบนครับ
ไม่ข้างบน
นางทิ้งระเบิดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ไม่ร่วง
อ้าวอ้าว
ถ่ายอะไรล่ะก็ service ข้างบน เล่นเล้าจังเลย
ก็มอบสิ
สวิตข้างบนสวิตข้างบน
ข้างบน ชั้นไหนอ่ะ
ชั้นไหน ตรงนี้แสงสวยออก
ช่วยถือไหม
เจ้าภาพด้วยอันสูงสุด
กลัวลิฟต์
ชั้นแปดนะทุกคน
ชั้นแปดค่ะ
กลัวลิฟต์ร้องจุง
รีบร้องน้องก็ออก
อุ้ยร้องจริงด้วย
อ้าวอ้าว
พี่หวาน
ออกไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่มันเปิดนาน
เอาเข้ามาเข้ามา
หูไหลเลยเนี่ย
ไม่ให้เข้าแล้ว
ใน
พี่พี่กระชาไม่ให้เข้าแล้ว
คิดถึง
เอาพี่อาร์ตอะไรนะ
พี่เออพี่อาร์ตเป็นไร
อะไรวะนะอยากรู้
คิดถึง
พี่พี่อาร์ตคิดถึงใคร
เสือกเออ
ทุกคน
จะจะจะจากไปไหนเหรอจะจากไปไหน
พี่อาร์ตรักทุกคน พี่อาร์ตรักทุกคน
ประชาเป็นไรอ่ะ
โอ้โห นี่ นี่ กูกลัวมากเลยเนี่ย
ค่ะ